นี่ครับสภาพโรงสีของ บ้านบึงแก่ครับมีสองหม่องบริษัทในหมู่บ้าน มื้อนี้ลุงพันทองคู่นัดแล้วก็ แม่กุ้งช่องแฮปปี้มัมครับพามาเบิง ครับมื้อนี้โรงสีเสียอยู่กำลังซ่อมครับ ก็เลยบ่ได้เบิ่งขั้นตอน ช่วงที่สีข้าวนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาที่โรงสีของหมู่บ้านครับ ติดกับบ้านครูนัทนะครับ ชาวบ้านก็มาสีมาสีข้าวที่นี่เยอะเลย นี้ไม่รู้ว่าสีหรือยังนะครับ เป็นโรงสี บรรยากาศบ้านๆเราเนาะก็จะ มีกลิ่นคล้ายๆกลิ่นกลิ่นฮัมเนาะ กลิ่นฮัมในโรงสีครับเนี่ย เดี๋ยวรอคนมาสีก่อนแล้วเราก็จะได้ ถามข้อมูลนะครับเกี่ยวกับโรงสี ยามเขามาสีเนาะเขาคิดจังใดครับ
บ่ได้คิดหยังครับ สีฟรี
อ๋อ สีฟรี
ครับ
สีฟรี เขาเอาห้ำเขาติคือจังใด
เอาห้ำกับเข้าไป
อ๋อห้ำเขาไปเป็น เป็นค่าแห้งแท่นเนาะ
ครับ
ค่าสีแท่น คันผู้ใดเขาเจ้าอยากเอาห้ำไปน้ำเขาไปไปน้ำว่าคิดจังใดอ่ะ
เฮ็ด ก็กิโลละห้าบาทครับ
อ๋อคิดกิโลละห้าบาท
ครับห้ำโลห้าบาทเข้าไปสิบบาท
อืม หมายถึงว่าเขาต้องซื้อคืนมันบ่ครับอืม
แม่นครับ
ซื้อคืนกิโลละห้าบาทอืม
ครับผม
กระบวนการทำงาน
น่าจะ
อืม
ถึงเกินยี่สิบปีไหมเนี่ย
เกินแล้วครับ
เกินยี่สิบปีเนาะโอ้
โอ้เกินเนาะ เก่าแก่มาก
มือหนึงนี่สีหลายบ่ครับ
อืม
ก็แล้วแต่มื้อครับ
แล้วแต่มือปกตินี่เป็นช่วงเดือนใดก็จะมาสีหลายหรือบ่เกี่ยว
ช่วงเขาไหม้ครับมกรา
มกราเนาะ
ครับ
บางคนก็สีสีแล้วก็ไปกินข้าวไหม้
มกรา ครับกับไอ้
บางคนสีแล้วก็ไปขายเนาะ
กับเทศกาลครับสงกรานต์
พี่น้องมายามกันเนาะสีข้าวฝากกัน
แม่นครับอ่ะ
แม่นครับ
อืม มื้อนี้บ่ต้องสีฝากผมนะ ผมมาเล่นซื่อ
ผมมาจักรยาน
ผมมาจักรยาน <laughs> มาแซวแซว นี่ครับ อันห้ำก็ออกทางนี้เนาะ
ครับผม
อืมห้ำ
แต่ว่ามันสิเป็นแจกแจก
สมมุติว่าเฮาเท เทไปกระสอบนึงเนี่ย ต้องต้องเติมเทียละจักกระสอบตั้งกี่ตั้งกี่สีเทียนึงนี่
ที่ละกระสอบสองกระสอบนะครับ
เทียละกระสอบสองกระสอบใส่เวลาโดนบ่มันจังหยอกมาเป็นเข่านี่
กับแป๊บเดียวครับ
บ่ถึงครึ่งชั่วโมงบ่ครับ
โอ้ยบ่ครับ ห้านาทีสิบนาทีก็
อ๋อ
เข้าสารแล้ว
อ๋อครับ เอาเข่าเทใส่เนาะนี่เข่าเทใส่ตรงนี้ครับ
ที่ตรงนี้ครับ ที่ตรงนี้ครับ
พี่ๆน้องๆบ่ท่านเคยเห็นโรงสีกันดีเด้อเคยกินแต่ ข้าวสำเร็จเนาะไปซื้อข้าวสำเร็จตามห้างตามหยัง นี่ครับเป็นโรงสีแบบบ้านๆเฮา
เก่าแก่
เก่าแก่
เกินยี่สิบปี
เกินยี่สิบปีครับ
นี่เจ้าของโรงสี
ครับ นี่เจ้าของโรงสีอีกคนนึงนี่ เอามือคัดหลังอยู่นี่ครับ
เออกันไร
คุมงาน
เออ ผมนะอันทั้งนี้สีไปครับนี่
บ่ครับ
อ๋อโรงสีพังยังท่านได้สี
ครับผม
อืมสีข้าวเจ้าข้าว ข้าวเหนียวเนาะ
ครับ
ครับพาเพื่อนๆมาเบิ่งโรงสี
ใส่รองเท้าใส่รองเท้ากันไปเข้ามาใส่รองเท้ากันไป
โรงสีแบบบ้านๆครับ
อะไรยุ่งด้วย
โอเคครับขอบคุณครับมา
โรงสีแบบนึงก็สิอันใหญ่ๆนะครับตามโรงสีอุตสาหกรรมก็สิสีได้หลายอันนี้ก็สีแบบบ้านๆเฮา
อันนั้นแมวลงสีค่ะ
ครับเจ้าของเฝ้าโรงสีแมวเฝ้าโรงสีอันนี้ก็เป็นส่วนทางแกบออกครับแกบออกสีโดยใช้พลังงานของมอเตอร์มอเตอร์สามเฟสครับนี่เป็นต้นแรงต้นแรงมอเตอร์สายพานหมุนไปกับเครื่องเนาะมันก็มีขั้นตอนเอาเข่าเข่าเป็นบ่ครับ
ครับผม
แล้วมันก็เป่าติเป่าขี้ฝุ่นบ่ครับ
แม่นครับ
เป่าขี้ฝุ่นแล้วมันเฮ็ดหยังต่อครับ
นี่ระบบพัดลมแล้วก็ตักเขาตักขึ้นไปหาลูกหินครับ
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงโทษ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 เพราะว่าคนบ่เคยบ่เคยฮู้จักกันเลยจึงอยากถามนี่ล่ะพอเขาเป่าฝุ่นเป่าหยังก็ดึงขึ้นไปหาหินบ่ครับ
ครับผมใช้ระบบหินขัด
อ๋อหินขัดซะก่อน
ครับ
หินขัดขัดเพื่อเอา
ปอกเปลือกกระเทาะเปลือก
กระเทาะเปลือกเอาแกบออกเนาะ
ครับผม
เอาแกบออกเอาแกบออกก็จังจะมาขัดให้มันขาวมาครับ
แม่นครับ
เราช่วงอันห้ำนี่มันอยู่ขั้นตอนใด
ห้ำกัด
ช่วงกระเทาะเปลือกเนาะ
แม่นครับผม
อืมช่วงกระเทาะเปลือกแล้วก็จะมีระบบเป่าลงเป่าลมเนาะ
ครับ
ให้ห้ำให้แกบมันออกทั้งพุ่นอืมพวกแกบนี้เขาเอาไว้ขายบ่ครับ
ครับแกบกับบดเป็นห้ำน้ำครับ
อ๋อเอาไปเป็นอาหารเนาะ
ครับมีเครื่องบด
อ๋อนี่เป็นเครื่องบดนะนี่เนาะเครื่องใหญ่ๆนี่เครื่องเครื่องบดเครื่องบดแกบบดห้ำของน้ำกันครับก็เอาไปเป็นอาหารสัตว์ขายได้แน่เอาไว้เลี้ยงเองแน่เนาะเจ้าของก็มีมีงัวมีควายมีหมูมันกินแต่หมูบอกเลยควายควายงัวกินบ่ครับ
ครับผม ครับผม กินเบิดครับถ้ามันกินได้เบิดครับ
อ๋อควายงัวก็กินได้
ครับ
บ่ว่าแต่หมูนะครับเอาไปใส่หยังก็ใส่ปลาแดกเนาะ
ครับ
เฮ็ดปลาแดกปลาแดกบ้านเฮาภาคอีสานก็ใส่ห้ำนำปกติห้ำแบบใดเขาเอาไปใส่ปลาแดกครับ
ก็แล้วแต่คนครับ ผู้ลางคนก็ห้ำอ่อน ผู้ลางคนก็ห้ำหยาบครับ
อ๋อห้ำอ่อนห้ำหยาบบ่ได้ว่า
ครับ
ห้ำข้าวเจ้าห้ำข้าวเหนียวบ่เกี่ยวบ่ครับ
บ่ครับ แล้วแต่สูตร <laughs> ตลาด
อืมแล้วแต่สูตรเนาะ
ครับ
นี่แหละครับเป็นต้นกำเนิดของการเฮ็ดปลาแดกอ่ะนี่ล่ะลงสีคือกันครับเอาห้ำไปเฮ็ดผสมปลาแดกอืมเคยเฮ็ดปลาแดกบ่ครับนี่
บ่ครับ บ่
อ๋อ
เห็นแต่ผู้เฒ่าเฮ็ดครับ
อืม เห็นแต่มันใส่ขั้นตอนใดบ่นี่เนาะ
อืม
ครับผม
เพราะเขาหมักแล้วก็สิโห้ยๆไว้ติ
แต่ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นเฮ็ด
อันนี้เฮาก็บ่ฮู้เนาะ
เฮ็ดบ่เป็นดอกคนรุ่นใหม่
อืมครับครับก็ได้พาพี่ๆน้องๆมาเบิ่งความรู้เรื่องโรงสีบ้านๆเฮาเด้อครับเด้อเดี๋ยวนี้อยู่บ้านบึงแก่ครับได้ความรู้จากพี่หยังครับนี่
อุ้มครับ
ฮะ
พี่อุ้มครับ
พี่อุ้มพี่อุ้มครับเจ้าของโรงสี ครับ โรงสีเพิ่น
ตั้งมาตั้งแต่
บ้านบ้านเฮานี่มีจักโรงสีครับนี่
ตอนนี้มีสองครับ
มีสองโรงสีเนาะบึงแกอืมอันนี้ก็จีเก่าแก่สุดแล้วมั้งเนาะ
ครับ ครับผม
อืมสังเกตเบิ่งสนิมอยู่เหล็กเด้อ
สนิม
กับหลังคาหลังคานี่เฮ็ดแต่ที่แรกได้บ่ครับนี่
สมัยใดบุ <laughs> บ่ทันได้ซ่อมเลย
อ๋อแต่แรกแล้วทนเนาะทนทนทนใหม่บ้านเฮา ฝีมือเฮ็ดสร้างบ้านเฮาเอง เฮ็ดเป็นโรงสี ให้พี่ๆน้องๆในหมู่บ้านได้มาสีเข้ากันครับ อ่าขอบคุณหลายๆครับให้ข้อมูล
ครับผม
เดี๋ยวมื้อหลังจะมามาส้มใหม่
ครับ